สวัสดีครับผมสำหรับบทเรียนนี้นะครับเราจะทำความรู้จักเครื่องมือต่างๆนะครับที่มาประยุกต์ใช้งานสร้าง brush นะครับไอคอนไปเริ่มต้นกันเลยครับ เช่นเดิมครับไปที่ File นะครับและคลิกที่ New ผมตั้ง Artboard ไว้ที่400 x 400 นะครับผม Pixel จากนั้นกด Create ครับ ผมกด Control 0 นะครับเพื่อให้ Artboard มันอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะ ใช้เส้นนะครับใช้เส้นตรงนะครับผม แล้วก็ วาดลงไปนะครับประมาณนี้ นะครับส่วน stroke นะครับผมความหนาอยู่ประมาณสัก 20 นะครับ สัก40 ก็ได้ครับ จากนั้นนะครับผมใช้เครื่องมือ Align Tool เนี่ย นะฮะจะเอาไว้จัดไว้ตรงกลางก็ได้ครับจะได้ทำงานง่ายนะครับนี่นะครับมันก็ขยับมาอยู่ตรงกลางแล้ว โอเค คราวนี้นะครับเราจะใช้เครื่องมือตัวหนึ่งนะครับผมที่เรียกว่า Width Tool เนี่ยนะครับผมมาใช้ในการจัดการนะครับ สังเกตนะครับว่า เวลาเราตรงปลายนี่นะครับเราสามารถที่จะ จิ้มลงไปนะครับแล้วก็ค่อยๆย่อมันลงนะครับ อ่ะเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับมันก็จะย่อลง ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมันก็จะย่อลงได้ส่วนตรงกลางเราก็ทำให้มันป่องขึ้นมาได้นะครับ ลองดูนะครับว่า เราพอใจหรือยังนะครับผม หรือถ้าจะให้มันป่องอีกก็ได้ครับประมาณนี้นะครับที่ผมอยากจะได้ จากนั้นนะครับเราทำการเอา line stroke ครับไปที่ path นะครับแล้วก็ เอา line stroke นะครับเพื่อเปลี่ยนตัวเส้นเนี่ยให้มันเป็นรูปทรงนะครับ จากนั้นเราก็มาทำหัวแปรงครับผมหัวแปรงนะครับเราก็จะ ใช้ Pen Tool ครับในการทำนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆครับ ผมใช้ Pen Tool เนี่ยจิ้มไปนะครับจากนั้นผมกดชิปค้างไว้นะครับ มันจะเป็นเส้นตรงประมาณนี้ ผมให้มันโค้งๆหน่อยละกันนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ จิ้มมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับผมประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมนะครับ ผมกด alternate ค้างไว้แล้วก็จิ้มตรงนี้นะครับ เพื่อตัด ให้หัวมัน ให้แขนมันหักนะครับ แล้วก็ มาฝั่งนี้นะครับ จิ้มลงไปแล้วก็บิดครับ แล้วก็มาบิดตรงนี้นะครับผม มันอาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่ครับ เราก็อาจจะใช้เครื่องมือ Smooth Tool เนี่ยนะครับผม มาใช้ในการไล่เส้นนะครับ คลิกที่รูปทรงก่อนนะครับ แล้วก็มาใช้ Smooth Tool เนี่ย มาไล่เส้นอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะ โค้งนะครับสวยแล้วนะครับ คราวนี้ว่าจะทำยังไงให้ตัวนี้นะครับผม ให้บริเวณตัวนี้นะครับผมมันโค้งไปกับเรานะครับ เราก็ทำการ นะครับ ตรงนี้นะครับผม ทำการคลิกที่หัวแปรงก่อนนะครับ จากนั้นไปที่ Object ครับ คลิกที่ Outline Offset Path นะครับ แล้วคลิกที่ Preview ดูนะครับผม ลองดูว่าขนาดเท่าไหร่มันถึงจะสวยนะครับ ผมใช้ประมาณ 4 นะครับผม แล้วก็กดโอเคไป คราวนี้ว่าขยับมาหน่อยหนึ่งนะกัน จากนั้นนะครับถ้าดูดีๆนะครับ ผมเอาลายให้ดูว่าเราจะเห็นว่ามันมีทั้งเป็นตัวของแปรงนะครับ แล้วก็ตัวที่เอาลายมาสักครู่นี้นะครับ ให้จิ้มเฉพาะตัวข้างหน้าไอ้ข้างนอกสุดนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จิ้มที่ตัวแปรงครับ จากนั้นนะครับกด Device ตรง Pathfinder นี่นะครับ Pathfinder สามารถหาได้จาก Windows นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ กดตัวนี้ไปครับ จากนั้นก็ใช้เมาส์สีขาว มาจิ้มครับ แล้วก็เลือกลบ จิ้มตัวนี้แล้วก็ลบนะครับ เราก็จะได้แปรงนะครับผมลักษณะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ สองส่วนนี้มันยังอยู่ แยกกันอยู่นะครับ เราก็ทำการ เลือกทั้งหมด คลิกขวาแล้วก็กรุ๊ปนะครับผม ก็ลองหมุนดูนะครับ แล้วก็จะได้ไอคอนเอาไว้ใช้งานแล้ว นะครับผมซึ่งการออกแบบไอคอนนะครับ เรื่องของแปรงก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ